สวัสดีครับสายล่าครับผม วันนี้มาต่อนกคือเก่าครับ ที่ว่าขางทางดำเนาะครับเนาะ สวัสดีทั้งสปปลาวด้วยครับเด้อสวัสดีทั้งเมืองหนองเมืองนาครับผม เนี่ยมาต่อนกคือเก่า ขางทางดำนี่ครับแต่ว่าเขามาทางในเล็กน้อย นี่เอาเจ้า ด่างมาเนาะครับเนาะ นะครับผมเห็นอยู่บ่ครับ รับชมกันยาวๆเลยครับผม เจ้าด่างนี่เรียกแล้วครับ เรื่อยๆครับเนาะครับเนาะ หันนกปลาเขามาครับเห็นผมบินหนี้ เอินอยู่ครับ สิเห็นคนบ่จากแล้วคนหลีบ่ดีบัดนี้ ผมว่าเห็นผมแล้วนี่หลีไหมบ่ ทางได้เอินนะครับ นกอยู่นี่หลายเนาะครับเนาะแต่ว่าหัน เสือเขาบ่มื้อนี้เพิ่นฟ้ามันครึ้มเบิดมื้อเลยครับผม ฟ้าครึ้มเบิดมื้อเบิดเว้นเลยมื้อนี้ มีนกสิเขามาบ่ครับผม แต่ว่า ขันอ้อมอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ครับผม เหลืออย่างเดียวเลยครับ ด่านเห็นผมอยู่ อยู่บ้านเนี่ยโอ้ย มันมันคันมันหนวกหูครับผม เห็นผมแล้วเนี่ยบินผมไปผมมา ครับ ติดตามรับชมกันยาวๆครับผม มีมีมีเขามาเถียงแล้วครับ นั่นเขามาเถียงอยู่ ด่างเอิ้นเอาอยู่ครับ เถียงก็เถียงไกลๆไปเนี่ยโอ้ย เอาเบิ่ง ฮ้องแล้วครับ ฮ้องอ้อมอ้อมข้างอ้อมแอวแล้วบัดนี้ นกเขาแล้วครับ แต่ว่าอยู่ต้นใดเด้อ ฮ้องใส่กันอยู่ มีแต่เรียกครับบ่ทันคู เอาเบิ่ง อดใจได้บ่ มามื้อนั้นเหนียวคักขนาดครับ บินไปบินมา มื้อนี้ก็มาตั้งแต่ บ่ายโมงแล้วครับเนาะ บ่ายโมงตรงพอดี เอาเบิ่งไม้เดียวมันสิ ไผสิ อยู่โดนกว่ากันเอ้า ใส่ไม้เดียวแล้วครับอยู่นี่แล้วครับ นั่นมาแล้ว นี่นกหยัง โอ้ยนกกระเต็น นกกระบอกดิบัดนี้ นี่แหละอุปสรรค อุปสรรคบ่ว่านก เข้า นกกระเต็นเข้า บ่ว่าฟ้า ครึ้มโอ้ย เออฮ้องเบิ่งนาง นั่นล่ะอย่าย้าน ฮ้องเรื่อยๆเออ พี่ครับมาฮ้องอยู่ซ้ายมืออยู่รอบผมพี่ อืมเป็นตาสูนแท้น้อ นกกระเต็นเงื้อตรวจปวดเซ้ย ข้างล่างมันมีหนามเนาะครับเนาะ ยืนเผายังบัดนี้ ผมจะอยู่ไม่เดียวจนหอดค่ำเนาะครับเนาะ เอามันโหดเบิ่งว่า ไผเป็นไผ สิเข้าบ่ ด่างกับคันบ่ซ้อครับนกกระเต็นกับบ่หนีว่าตัวผู้ต้องหัวมัน โอ้ย โอ้เอาเลย ผมรับชมกันยาวๆครับผม ครับผม ด่างเรียกไงเลยบัดนี้ จะเรียกนกเขาจะเรียกนกกระเต็นมันโอ้ย เอา เกินเอาเบิ้ง เกินคักขนาดแล้วครับ คำเดียวเลยเรียกอย่างเดียวเลย เรียกนกกระเต็นบ่ นางข้อขาวจุดโกดด้วย นี่แหละครับอุปสรรค หาเบื่อหนาเส้นยนต์นี่แหละ นางกระติกมานำเนี่ยเนาะ เกินเอาดังเกินเอา อดใจได้บ่เอาเกินเอาดังเกินเอา เรียกยาวเลยครับ ใช่ล่ะ คือเงียบ เมื่อยบ่ สาวหลายที่ละเมื่อย เขาบ่มาหาโอ้ยโอ้ยลูกยังวะ บินขวมกล่องเซย ฝนห่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วบัดนี้ ตายข่อยสิบ่เปียกบ่ ตกแล้วครับ ฝนก็ตก นกก็บ่เข้าร่วมเอ้า เอ้า ผมว่ามันเห็นอยู่เดะแต่ว่าหั้นมันบ่เข้าร่วมต้นครับมันอยู่คนละต้น ซั้นบ่ได้เอิ้นคักปานนี้ ฝนก็ตกบัดเอ้า บ่เปียกฮอดกล้องพู้นวะ โอ้ นำเบิ่ง ตกโดนปานใด ฮ้องว่าซั้นครับเอ้า มันฮ้องสู้ใจขาดผมก็สู้ใจขาดคือกันล่ะเอ้า ขัน นั่น เรียกอย่างเดียวไหมครับ ถ้านกอยู่ไสบ่รู้ ฝนตกแดดออกบัดนี้โอ๊ย โอ้พี่ อยู่ข้างทางพี่ เอ้า เป็นจั่งใดผมบัดนี้ กล้องก็เปียกแล้วบัดนี้ นะครับ กล้องก็สิเปียกเพราะกล้องบัดนี้เอ้า นี่ นกกระเต็นบ่ยอมหนีเลย
ไปครับผม เก็บกลับบ้านเฝ้าตั้งโดนตั้งนาน บ่มีวี่แววสิเข้าเลยครับ มีแต่นกกระเต็นนั่งเฝ้ากันเป็นหมู่อยู่นี่แหละครับผม ไปผมสิตัดภาพไปเอานกลงเลยเนาะครับเนาะ ไปครับผม เจ้าด่างเนาะครับเนาะ ผมก็ภูมิใจที่ผมฝึกให้เจ้าด่างฮ้องได้ ฮ้องอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงได้ครับผม ภูมิใจในตัวเจ้าของนำในตัวนกนำเนาะครับเนาะ ฮ้องดีขันดีครับผม เอา ผมจะได้กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณจากใจจริง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ